สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้เนี่ยจะพาทุกท่านไปซอกแซกค่ะ หลังจากที่จิมเนี่ยได้อ่านบทความของอาจารย์เกี่ยวกับการปรับพอร์ตทางยุทธศาสตร์ ยอมรับตามตรงค่ะว่าตอนที่อ่านการปรับพอร์ตของอาจารย์ในใจมันก็แบบเอ๊ะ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 เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มีคำถามผุดขึ้นมาปุ้งปังปุ้งปัง โดยเฉพาะที่อาจารย์บอกว่าลดระดับการโฟกัสหุ้น เน้นไปถือสินทรัพย์หรือว่าไปลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศมากขึ้น ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าอาจารย์ love มากๆกับตลาดหุ้นเวียดนามจริงไหมคะ และอาจารย์ก็ยอมรับแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยพอร์ตเวียดนามเนี่ยเขาโตโตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยซ้ำแน่นอนว่าความเผือกของจิมเองเนี่ยก็ถามมาเลยค่ะว่าเอ้าแล้วแบบนี้เนี่ยอาจารย์จะลดพอร์ตลดน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อไหร่จะทำจริงๆจังๆเมื่อไหร่อย่างไร ถึงแม้ว่าคำตอบจิมจะรู้อยู่แล้วล่ะการที่จะลดพอร์ตลงทุนในหุ้นไทยที่อาจารย์ถือมาอย่างยาวนาน มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะ เพราะว่าอาจารย์ถือเยอะนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวจิมจะมามีอะไรมาให้ดู เอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากอาจารย์ดีกว่าค่ะว่าสรุปแล้วอาจารย์กำลังจะทิ้งหุ้นไทยไปแล้วใช่ไหม ไปฟังอาจารย์กันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ยังยังยัง ยังถือหุ้นอยู่ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในหมายความหุ้นไทยนี่คือแค่แบบไปต่างประเทศมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีโอกาสที่มันจะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไร
อืม ซึ่งการเพิ่มขึ้นในการถือลงทุนในพอร์ตต่างประเทศเนี่ย มันจะมีการปรับลดพอร์ตในในบ้านเราบางส่วนนี้เหรอคะอาจารย์หรือยังไง
อะไรอย่างนั้นอ่ะแต่ว่านาทีนี้ก็ยังไม่ได้ลดอ่ะก็ยังอย่างอย่างเดิม
ค่ะ
อืมเพียงแต่ว่าตอนนี้ต่างประเทศมันก็โตขึ้นเพราะว่ามันมันมันดีมันมันให้ผลตอบแทนสูงไงมันก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรมันก็โตขึ้นเพราะว่ามัน
<chuckles>
มันมันดีกว่าไงโตขึ้นเองอ่ะตอนนี้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โห
จริงๆไอ้ตอนที่ลงไปจริงๆมันลงน้อยกว่านี้เยอะแต่มันโตขึ้นเรื่อยๆไงในขณะที่หุ้นไทยมันไม่โตอืมอืมอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับปรับพอร์ตเหมือนกัน
ค่ะอาจารย์ ถ้าแบบนี้เนี่ยจิมขอถามแนวความคิดอาจารย์หน่อยได้ไหมคะว่า แล้วถ้าถ้าอาจารย์จะปรับพอร์ตตรงนี้เนี่ย ในหุ้นไทยนะคะ ในหุ้นไทยแบบไหนที่อาจารย์น่าจะลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักหุ้นไทยเหรอ
ค่ะ
ก็ นี่เราก็ดูพื้นฐานไปเรื่อยๆอะนะ พื้นฐานของประเทศไทยอะนะ ว่ามันจะเป็นยังไงในระยะยาว ถ้าพื้นฐานมันมัน แย่ลงเรื่อยๆก็โดยธรรมชาติก็ต้องปรับพอร์ตคือลดน้ำหนักลงอะไรเงี้ย
แล้วหุ้นในพอร์ตของอาจารย์เนี่ย หุ้นแบบไหนที่อาจารย์มองว่าอ่าจะลดน้ำหนักนะ
เออ มันก็ต้องคงจะเลือกเป็นตัวตัวไปแหละนะอืม
<chuckles> ค่ะ เพราะว่าหุ้นหุ้นในพอร์ตอาจารย์ดีมากๆทุกตัวเลยอาจารย์คัดสรรแล้วอะค่ะ
ว่าว่าอืม อ่ามันมันมันดีแต่ว่าบางทีมันก็ไม่โตไง บางทีมันไม่โตเนี่ยมันก็ทำให้ราคา
อ๋อ
หุ้นมันก็ไม่ขึ้นนะนะเอ่อ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยในระยะยาวแล้วเราก็ไม่อยาก นะเราอยากจะไป ลงทุนในสิ่งที่มันเติบโตนะ
ค่ะ
อ่าบางที มันแข็งแกร่งจริงแต่มันไม่โตนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน และยิ่งถ้าเกิดอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจมัน
อืม
ไม่โตนะมันก็จะไม่มันก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะแหละมันก็ยังอยู่อยู่ของมันได้แต่ว่าไม่โต ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องค่อยๆ
ค่ะ
ทยอยปรับพอร์ต ถ้าเราอยากจะโตครับ
ถ้าจะพูดถึงกลุ่มคืออสังหาไหมคะอาจารย์
อืมคือ คือมันมีหลาย sector ที่ไม่ค่อยโตแล้วล่ะต้องบอกอย่างนั้น
ค่ะ
นะเพราะว่า ตัวธุรกิจเอ่อมันต้องคิดอิงกับเรื่องของเอ่อจำนวนคน เรื่องของการ บริโภคการใช้จ่ายของคน
ค่ะ
ใช่ไหมในในสินค้าแบบนั้นใช่ไหม ถ้าถ้าสินค้าแบบนั้นโอเคมันไม่ถึงกับตายมันจำเป็นต้องใช้ ไม่ถูก disrupt แต่ว่าคนน้อยลง หรือคนไม่เพิ่มในขณะเดียวกันคนก็ ใช้จ่ายกันเต็มที่แล้วมันก็ยังไม่โตใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งอสังหาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มันไม่โตนะต้องยอมรับอย่างนั้น
อืม
เพียงแต่ว่ามันก็ยังกำไรได้ดีนะมันยังกำไรดีให้ผลตอบแทนปันผลดี เรียกว่าคุ้มค่าเลยนะหลายตัวเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้มันก็ยังยังถือได้นะเพราะว่า
อ๋อ
บางตัวนี่ให้ให้ปันผลตั้ง หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นอะไรซึ่ง คุณอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องโตเลยใช่ไหมเพราะว่า เดี๋ยวเนี่ยปีนึงถ้าคุณได้สัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มันก็ใช้ได้แล้วไง
ค่ะ
ใช่ไหมมันมันไม่จำเป็นต้องโตได้ แต่อย่างนั้นเราก็ยังถือต่อไปได้ใช่ไหมยกเว้นว่าคุณจะไปเจอว่าอ้าว
ค่ะ
ถึงแม้จะได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่มันไม่โตแต่ว่าถ้าคุณมีทาง เติบโตในต่างประเทศหรือในอะไรหรือในอย่างอื่นได้คุณก็สวิชได้คุณก็ขายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเงื่อนไขมันมีหลายๆอย่างนะว่า
อืม
เวลาคุณคิดจะปรับพอร์ตคิดจะขายหุ้นตัวไหนเนี่ยมัน มันก็ต้องพิจารณาเป็น เป็นเป็นตัวตัวไป
ค่ะ
เป็น sector sector ไปใช่ไหม
ค่ะ
อืมก็ก็ยังลงทุนได้คือคือไม่ต้องรีบอ่ะมันก็ถึงวันวันหนึ่งถ้าคุณหาที่ว่าเออ
อืม
ชัดเจนแล้วว่าไปที่นี่มันดีกว่า คุณก็ขายพวกนี้ได้ แต่ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยก็เน้นว่าต้องแข็งแกร่งก่อน
อืม ค่ะ
ต้องแข็งแกร่งอยู่ได้คือพูดง่ายๆว่าเอ่อราคาไม่แพง
ค่ะ
อยู่ได้มีผลตอบแทน เอ่อที่เหมาะสม ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ก็ไม่ต้องรีบอะไรก็แต่ว่าก็ ก็ลองดูมองดูโอกาสไปเรื่อยๆแต่ถ้าตัวไหนรู้สึกว่าอนาคตมัน มันจะ down เลยอะไรเลยอย่างนั้นนะแล้วผลตอบแทนปันผลก็ยังไม่พออะไร อย่างนี้ก็ ก็อาจจะต้องพิจารณา ขายออกไปใช่ไหมอืม
ค่ะ
ครับก็ก็แล้วแต่ฮะ
อืม
อืม
ค่ะแต่ในมุมของอาจารย์อาจารย์คัดถ้าจะคัดเข้าก็คัดแบบนี้ถ้าจะคัดออกก็คัดแบบนี้เลยนะคะอาจารย์
ก็คล้ายๆกันนะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะแต่ว่า คือของผมนี่เป็นนักลงทุนระยะยาว
ค่ะ
ใช่ไหม คือก่อนจะขายเนี่ยมันก็จะขายยาก
<chuckles>
ซื้อซื้อก็ซื้อยากใช่ไหมมันก็
ค่ะ
ก่อนแต่ก่อนจะซื้อเนี่ยมันต้องมันต้องมีอะไรที่ น่าจูงใจจริงๆแต่ขายเนี่ยบางทีมันเป็นตัวเก่าๆที่ซื้อถือมานานบางที นิดๆหน่อยๆเราก็ยังไม่ถึงถึงกับขนาดว่าอ่ะแย่แล้วปีสองปีนี้ขายทิ้งอะไรมันไม่ใช่หรอก
อืม
ใช่ไหมอ่ามันมันมองยาวกว่านั้นไงมันเราดูว่าอนาคตมันก็อาจจะยังมีโอกาสที่จะเติบโตเขาขึ้นมาอะไรก็ว่ากันไป ใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมุมมองของอาจารย์ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากรนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องอยากรู้แล้วล่ะว่าอาจารย์เนี่ยถือพอร์ตลงทุนหุ้นอะไรบ้าง ซึ่งหุ้นที่จิมนำมาฝากนี้ จิมขอไม่ไม่พูดออกมาแล้วกันนะคะ ทุกท่านสามารถดูในคลิปได้ของอาจารย์เนี่ยถือตัวไหนบ้าง ทุกท่านก็จะเห็นแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจิมเอามาจาก Stock Radar นะ ถ้าเราอยากรู้ว่าใครถืออะไรเนี่ยสามารถ search ในแอปของ Stock Radar ได้ ถ้ามีเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก จิมจะรีบมาเมาให้กับทุกท่านฟังค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนและที่สำคัญที่สุด ขอให้ทุกๆท่านแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโควิดทุกๆท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะโควิดซีซั่นไหนเราต้องรอดค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ